สวัสดีครับ พบกับเหมียวแจกเกมอีกแล้ว วันนี้เหมียวแจกเกมจะมาแนะนำปรับการปรับภาพต่ำสุดๆเอ่อหรือต่ำพอที่จะ ให้การ์ดจอ On board เอ่อหรือการ์ดจอที่มีประสิทธิภาพต่ำการ์ดจอรุ่นเก่าอะไรอย่างเงี้ย ให้มันที่สามารถที่จะเล่นเกม ARK Survival Evolved ได้นะครับ ซึ่งก็รู้กันอยู่ว่าเกม ARK นี้ค่อนข้างจะกินสเปคมากๆเลย จี ที เอ็กซ์ ก็ยังร้องครับ จี ที เอ็กซ์ ปรับ กลางๆของสูงขึ้นไปนี่ยังมีกระตุกกันบ้างนะฮะ ต้องขนาด Titan X Titan Z ก็ยังมีร้อนๆหนาวๆนะฮะ ก็เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมา เออสอนวิธีตั้งค่านะครับ วิธีปรับ ให้การ์ดจอที่สุดห่วยของเราเนี่ย อย่างการ์ดจอ On board อะไรพวกเนี้ย Intel HD สี่พัน อะไรพวกเนี้ยนะ ก็ให้มันสามารถเล่นได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองใช้โน้ตบุ๊กของเหมียวปรับดูนะครับ แต่ โน้ตบุ๊กของเหมียวเนี่ยจะมีการ์ดจอสองตัวนะครับ จะมี Intel HD สี่พัน กับ จี ที เอ็กซ์ หกหกศูนย์ ก็ เดี๋ยวจะมาลอง เอ่อใช้การ์ดจอ Intel HD สี่พัน เนี่ยในการเล่นดูนะครับ ซึ่งก็ต้องไปกำหนด ใน NVIDIA ก่อนนะครับว่า ให้ใช้การ์ดจอ On board ในการเล่น โอเค ปรับเป็น On board ในการเล่น อ่าก็ปรับเสร็จแล้วทีนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนในการปรับ ภาพต่ำ และการเอาหญ้าออกเพื่อให้การ์ดจอ On board และการ์ดจอมีประสิทธิภาพต่ำเนี่ยให้มันสามารถเล่นได้ลื่นไหลยิ่งขึ้น หรือการ์ดจอระดับกลางๆการ์ดจอระดับสูงเราใช้วิธีนี้มันก็จะทำให้เกมลื่นไหลยิ่งขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ โดยเฉพาะการเอา หญ้าออกจากเกมเนี่ยเนื่องด้วยในตัวเกมมีหญ้าค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วค่อนข้าง จะกินสเปคมากๆเลย ก็ เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็อย่างแรกเลยครับก็ มาโหลดไฟล์สำหรับเอา เอ่อพวกหญ้าพวกพืชต้นเล็กๆออกก่อนนะครับ ก็กดดาวน์โหลดได้เลย เดี๋ยวลิงก์เดี๋ยวเหมียวจะโพสต์ไว้ให้นะครับ ก็อย่างแรกเลย ก็มาดาวน์โหลดไฟล์สำหรับการลบหญ้าออกลบต้นไม้เล็กๆออกนะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์ในการโหลดเหมียวจะโพสต์ไว้ให้นะครับ ก็กดดาวน์โหลดไป จากนั้น ให้เข้าไปใน Steam นะครับ จากนั้น เพื่อเปิดโฟลเดอร์เกม ARK ขึ้นมานะครับ ก็ให้คลิกขวาที่เกม ARK เลือกอันล่างสุด Property จากนั้นมาที่แถบที่สาม Local File นะครับ จากนั้นกด Browse Local File โอเค กดเข้าไปมันพอมันขึ้นมาแบบนี้ ให้กลับไปที่โปรแกรม เว็บที่เราโหลดมานะครับ จากนั้นก็ เอาไฟล์ที่โหลดมาไปใส่ในโฟลเดอร์เกม ARK ครับ ลากมาใส่อย่างนี้เลยก็ได้ โอเค จากนั้นให้ดับเบิลคลิก หรือกด Enter เพื่อเปิดไฟล์มันขึ้นมา โดยมันจะถามว่า อ ข้อหนึ่งเนี่ยให้ ตั้งปิดหญ้าใช่ไหม หรืออันที่สองคือให้เปิดหญ้ากลับมาอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าเราจะปิดหญ้าเราก็กดหนึ่งจากนั้นก็กด enter รอมันโหลดเสร็จ พอเสร็จแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้นว่า all done โอเค จากนั้นก็กด enter ไป โอเค ลบหญ้าเสร็จแล้ว เอ่อ ข้อควรระวังนะครับ เวลาเลิกเล่นเนี่ย ต้องมากลับมาเอาหญ้าคืนนะครับ เพราะว่าเวลาเราเลิกเล่นแล้วเปิดคอมทิ้งไว้เนี่ย ถ้าเกมมีอัปเดตอ่ะ มันจะเกิดปัญหาในตอนเล่นทีหลังได้ อาจจะเกิด เอ่อ เกิดภาพแปลกๆขึ้นในเกมนะครับ ก็เข้ามาจะเอาหญ้าคืนก็กดสองแล้วกด enter โอเค ต้องทำหลังเลิกเกมทุกครั้งนะครับ จะดี หรือไม่ก็ ถ้าไม่อยากทำหลังเลิกเกมทุกครั้งก็คือ ควรทำก่อนอัปอัปเดตเกม หรือระหว่างอัปเดตนะครับ อย่าทำหลังอัปเดตเกมเสร็จ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเกมอาจจะมีปัญหาได้ โอเค ก็มาเอาหญ้าออกอีกที จากนั้นให้กลับเข้าไปใน Steam นะครับ แล้วคลิกขวาที่เกม ARK เลือกอันล่างสุดเหมือนเดิม Property มาที่แถบแรกก็ General แล้วก็คลิกที่ Set Launch Option พอมันขึ้นหน้าตาอย่างนี้ให้พิมพ์ลงไปว่าขีด dash เอส เอ็ม สี่ แล้วก็กดโอเคนะครับ อธิบายก็คือ เอส เอ็ม สี่ คือเป็นการกำหนดให้เกมใช้ Shader Model สี่ นะครับ ซึ่งถ้าไม่ ถ้าไม่กำหนดเนี่ยมันจะไปใช้ Shader Model เวอร์ชันที่สูงกว่า น่าจะเป็น Shader Model ห้า เลยมั้งครับ ซึ่งมันจะทำให้กินสเปค ยิ่งขึ้น การใช้ Shader Model สี่ หรือ เอส เอ็ม สี่ เนี่ยจะทำให้ การ การ์ดจอใช้งาน ในการคำนวณน้อยลงครับ ทำให้ frame rate เพิ่มขึ้น ก็ใส่ใส่ไปว่า เอส เอ็ม สี่ นั่นแหละ ก็กดโอเคไป กดโค้ด จากนั้นก็ให้กดเข้าเกมมาเลยนะครับ ก็จะขึ้นตัวเลือกขึ้นมา ถ้าอยากให้ frame rate สูงกว่าเดิมนะครับ ให้เลือก low memory สี่ กิกนะครับ หรือจะเลือก extremely low memory ก็ได้ frame rate ก็สูงขึ้นมาอีกหน่อย แต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของเสียงนะครับ เสียงหายในเป็นบางส่วน เช่น ต่อยต้นไม้ ต่อยไดโนเสาร์ไม่มีเสียงอะไรพวกนี้ แต่ก็จะทำให้ frame rate สูงขึ้น กับอีกอันนึง no sky effect คือ จะปิดเอฟเฟกของท้องฟ้านะครับทำให้ frame rate สูงขึ้นนิดนึง แต่ก็ไม่เท่ากับสองอันบนนะครับ ในที่นี้เราอยากได้ frame rate ที่สูงขึ้นเพื่อให้เกมที่ลื่นไหลขึ้น เราก็จะเลือก extremely low memory ไปเลยนะครับ ก็คนที่มีแรมสิบหกกิกจะกดเล่นอันนี้ก็กดได้นะครับ โอเค กดเล่นเข้าไปเลย โอเค พอเข้าเกมมาแล้วเนี่ย ก็ให้เข้าไปที่ option ก่อนเลยครับ จากนั้นเราก็ปรับทุกอย่างเลยครับเป็น low ให้หมดอะไรพวกเนี้ย เออ ปรับ low ไว้ให้หมดเลย แล้วก็ปิด เอฟ เอฟเฟก เอาออกให้หมด ติ๊กทงติ๊กถูก ความละเอียดอันนี้ก็แล้วแต่ว่าคนไหน คิดว่าเล่นที่ความละเอียดเท่าไหร่จะเหมาะกับตัวเองที่สุดนะครับ ถ้าเลือกต่ำกว่านี้ มันก็ทำให้ frame rate สูงขึ้นมาอีก แต่ในที่นี้ผมขอเลือกของผมเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วกัน โอเคครับ จากนั้นก็กด Apply แล้วกด Save เลย แล้วก็ลองเข้าเซิร์ฟกันดู โอเค เซิร์ฟเหมียว ก็ต้องเล่นของเหมียวเอง ถ้าเล่นที่แรม Extremely เอ่อ Low Memory นะครับ จะมีปัญหาในตอนโหลดเข้าเกมนิดหน่อยนะครับ มันจะใช้เวลาโหลด เอ่อ เข้าแมป แปลกกว่าอันอื่นหน่อยนึง เดี๋ยวมาดูกันนะ ในตอนนี้ค้างไว้แล้ว มันจะ ทำให้เรามาอยู่ใต้แมปนะครับ มันจะใช้เวลาโหลดหน่อย เพื่อให้เหมาะกับคนที่เป็นเลือก option แรมน้อย แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับ พอสักพักมันก็จะกลับมาปกติ โอเคครับ จะเห็นว่าเล่นได้ลื่นไหลมากขึ้นนะครับ frame rate ของผมตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ ยี่สิบแปด เป็นไงล่ะ แต่พอหันหน้าเข้าป่า frame rate ก็จะเหลือประมาณ เอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบสาม นะครับ ก็เล่นได้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ อยากเล่นแต่การ์ดจอตัวเองคิดว่าตัวเองการ์ดจอไม่ไหว การ์ดจอต่ำเกินไป การ์ดจอ On board อะไรพวกเนี้ย ซึ่งการทำวิธีนี้ก็ทำให้ตัวเองเล่นเกม ARK ได้นั่นเองนะครับ หรือใครการ์ดจอแรงจะเอาไปทำ เอ่อ วิธีแบบนี้ก็ได้ครับ จะรับรองว่าจะโคตรลื่นเลย คือ เอาแค่หญ้าออกมันก็จะลื่นแล้วนั่นเอง แค่เอาหญ้าออกครับ หญ้าออกเท่านั้น ไม่ต้องไปปรับอะไรมาก ถ้าคนการ์ดจอแรงกว่านี้ปรับแค่หญ้าออก การ์ดจอ เอ่อ เกมก็จะลื่นขึ้นกว่าเดิมเยอะฮะ สวัสดีจ้า ต่อยมัน โอ้ยตกใจ โอ้ยอย่าวิ่งหนีสิ มาเป็นมื้อเย็นของข้าซะดีๆ เอ้า โดนอะไรวะ โอ้ยอย่าหนีดิเว้ย เฮ้ยทำไมต้นไม้ตรงนู้นล้มวะ ต้องมีคนตัดต้นไม้แน่เลย ก็จะเห็นว่าเล่นได้ ลื่นไหลนะครับ เล่นโอเค ถือว่าเล่นได้ frame rate ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ตอนนี้ frame rate ยี่สิบแปดแล้ว นี่ครับ ว่าไงพี่ชาย ต่อยกันหน่อยไหมพี่ชอต่อยกันไปหนึ่งดอก เฮ้ยมันไม่โกรธเว้ย ต่อยไปอีกที ต่อยไปอีกที โอ้ยโมโหแล้วโอ้ยโดนฟาดโอ้โอ้ยหนีหนีหนี โอ้ยไทรเซอราทอป อย่างนี้ต้องวิ่งไปต่อยตูดมันอ๋อ ต่อยมันอ๋อโอ้ยเป็นกรรมตายแน่เลยเหนื่อย โอ้ยโอ้ยวิ่งไม่ไปโอ้ตายตายตาย โอ้กระดูกหักหนูมีหน้าเอ้ยอย่าทำค่อย ก็โอเคครับถ้าใครอยากเล่นแต่คิดว่าการ์ดจอไม่ไหวการ์ดจอต่ำไปลองไปทำวิธีนี้ดูก็จะทำให้เล่นเกมได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นและเล่นได้ ไม่เสียอรรถรสเกินไป สำหรับคนที่ต้องการ เล่นนะครับแต่ไม่สนใจคุณภาพใครอยากเล่นได้ลื่นๆ ก็ลองมาทำตามนี้ดูมีอะไร ก็โพสต์ถามไว้นะครับว่างๆจะเข้ามาตอบให้ โอเคครับเท่านี้ครับ